ยากาศงานแข่งเรือเพิ่นใกล้สิเริ่มแล้วครับผม เวทีหมอลำซิ่งริมน้ำครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในลานดอกจานนำกันครับ คนก็เริ่มมาเลาะหลายแน่ละครับผมมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่สิบครับ งานเพิ่นสิเริ่มสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับผมไปเข้าไปเบิ่งในกันครับผม ลานดอกจานวันนี้พฤหัสบดีที่สิบครับ ผมเพิ่นก็ประดับประดาสวยงามครับผม งาม ว้า <laughs> ต้องมุดต้องมุด นี่เขามาช่วงบ่ายๆครับบ่ายโมงกว่าบ่ายสองแล้ว บ่ายโมงบ่ายสองแล้วบรรยากาศก็สิเงียบเหงาจักหน่อยครับนะว้า สินค้าก็มีแต่กิ๊บโฟมนี่แล้ว
ปูมกิโล
เอาไปใส่แล้วนี่โอ้ยออเดอร์บ่เนี่ย
ออเดอร์ครับออเดอร์
โอ้ ยออเดอร์ออเดอร์ร้อยต่อเท่าไหร่แล้วมื้อนี้
มันวัดร้อย ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเด้อครับผมมึงนะคุณนะ ร้อยต่อร้อยสิบ
ร้อยตู
ร้อยตัวต่อร้อยสิบแม่นหยังเลยในถุงเจ้านี่
ต่อครับต่อ
โอ้ยเบิ่งแหน่ โลนึงบ่นะเฮ็ดจังได
แม่น
ถุงเท่าไหร่ครับนะ
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อต่อวาด นี่เด้มองข้ามนี่จังไดนี่ ปลาคอของแท้เลยปลาหน้า <laughs> พุ่นทางพุ่นโอนเวทีหม่องเพิ่นสิแสดงพี่น้องเอ้ยมื้อแลงก็มีแม่นบ่นี่มื้อแลง แลงก็มีเด้อครับเด้อมื้อแลงก็มี
คอนเสิร์ตอ้ายเก่ง
เออคอนเสิร์ตบ่มื้อแลง <laughs> พุ่นน่ะโอ้ยหลายอย่างหลายอย่าง ทางนี้ก็มีคือกันพุ่นน่ะโอ้ย ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ของเจ้านี่
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทคือกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตัวงามๆเลย
มาเอาสิเบิด
กบแห้งก็มี หมากหอยหอมเพิ่นเอิ้นหอยหอมบ่ครับ
หอยเดือค่ะ
หอยเดือ <laughs> หอยเดือเด้อหอยเดือ พุ่นแม่เรากำลังใส่ขี้เลยแผนกใส่ขี้ใส่ขี้อันใส่แล้วจังได๋คั่นแม่ขายจังได๋ร้อยซาวอันบ่ทันใส่ก็ร้อยสิบ ห่วยลื่นกันสิบบาทนึงเด้อพี่น้องเด้อ ค่าเพิ่นใส่ขี้ให้ดีกว่าเฮาไปเฮ็ดเองขี้คร้าน <laughs> ใส่ให้เรียบร้อยอู้ยพุ่นน่ะเฮ็ดอันอันล่างแล้วเท่าใดแม่นี่เฮ็ดจังได๋เฮ้ยมันบานบ่อันนี้
บานค่ะล่างแล้วเอาแปดสิบ
โอ้แปดสิบบาทอันบ่ทันได้อันนี้เด้จุ่มๆนี่
จุ่มลายมาเลย จุ่มกันร้อยเช้า
จุ่มร้อยซาวพี่น้องอันบานๆนี่แปดสิบบาทล่างแล้วพร้อม
ล้าง
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแผนกใส่ขี้ <laughs> แม่เราใส่อู้ย ตอนตอนเช้าคือสิหลายกว่านี้แม่นบ่แม่ ตอนเช้าหลายจนบ่มีหม้องสิว่างพุ่นเด้อครับเด้ออันนี้ผมมาช่วงบ่ายบ่ายสองแล้วครับ บ่ายโมงบ่ายสองแล้วมันก็สิเบาบางแหน่จักหน่อยแล้ว อืมไหนๆก็เริ่มสิเบิดแล้วเหลืออันละถุงสองถุงพุ่นแล้วก็กำลังใส่ขี้นำพร้อม <laughs> ตอนเช้าก็สิเต็มเลยเนาะบ่มีหม้องสิว่างเนาะคือเนาะโอ้ยเข้ามาช่วงบ่ายโมงบ่ายสองแล้วครับตอนนี้บ่ายสองบ่ายสามแล้วปลาไหลก็มีหมากม่วงหมากหยังพุ่นน่ะโอ้ยกำลังใส่ขี้เลยร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ครับของเจ้า
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบคือกันเนาะเบิดซุหม่องครับ
กำลังนับแล้วค่ะท่านนี้มีตัวตายตัวยัง
กำลังนับแล้วใหม่ๆเลยสดๆเลยงามขนาดเด้อพี่น้องเบิ่งนะโตพอดีพอดีใส่เดียวกันเบิดเลยก็ใส่ขี้ให้พร้อมเลยพุ่นนะโอ้ยอ๋อพี่น้องเบิ่งเนี่ยมาใหม่ๆสดๆเลย
อิหยังใหญ่ต่อสอดสอดสอดไสล่ะ
<laughs> เบิ่งเนี่ยสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อสดๆเลย
สดๆเลยอุ้ยห้างหมดใจเลยมาใหม่
เบิ่งโตโตเห็นบ่นี่นี่นี่อย่าไปใกล้เด้อนี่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 โอ้ยไตอยู่สดๆดิ
เฮ้ย อืมคักขนาดเลยโอ้นี่บ่นี่เลยแม่มันไตเนาะ
แม่นพี่แม่นเบิดโอ้ยปุ่นแฮงหลาย
ปาดพุ่นน่ะต่อใหม่ๆโอ้ยบินเลยนะ
โอ้ยมันบินอยู่นี่ แม่มันบ่ตอดบ่ครับมันจังได๋ห่วยตอดให้แล้วแล้วว่าห่วย
แม่นบินวนอยู่นี่
โอ้ของแท้เลยแม่บินวนอยู่นี่ตอดหันแล้วแล้วว่า
ตอดขาไอ้เก่งคือสิคักเนาะ
ว่า
กับกิโล
<laughs> กบนาก็มากับกินหล่อแม่แล้ววะเบิ่งแนวมันไตอยู่พุ่นน่ะ
กบหน้าด้วยค่ะแมงแคงกระถาดละร้อยด้วยจ้ะแมงแครง
ร้อยต่อร้อยสิบบาท
ขายยกเป็นห้างเด้อครับเด้อโลละหกร้อย
ใหญ่
ยกเป็นห้างเพิ่นว่ามันบ่หนักปานใดห้างหนึ่งก็สิประมาณสองสามสองโลกว่า
ลานดอกจาน
นะ
ที่โคมที่รอหลายอยู่
บ่ถึงสองนะครับโอ
ไปใส่ขี้ก็มีเด้อไป้ใส่ไว้
ครับเบิ่งแหน่แม่มันก็ว่าแล้วอู้ต้นซ้อนเนาะตุปูติปีอยู่แม่ก็ยังไตเต็มอยู่สดๆเลย อือก็อ่อนซ้อนหลายขนาดเลยพี่จิโปมจิโลก็ร้อยต่อร้อยสิบแม่นบ่แม่โอ้ยใส่ขี้ญี่ปุ่นเบิ่งแหน่แม่กะละมังนี่ก็แม่น โอ้ยแม่กะละมังก็ยังนับบ่ทันแล้วอีกโอ้ยหลายคักเนาะครับเนาะ
ยกไปเป็นสอบเป็นสอบไปเบิดอันนี้
ตอนเช้าคือสิคักกว่านี้เนาะอันนี้ผมมาตอนบ่ายแล้วนะครับ
โอ้ย
อืม
เอาก็เบิดก็เลี้ยว
อือเต็มกะละมังพู้นเนาะ โอ้เต็มกะละมังเลย <laughs> เอามาแล้วพู้นน่ะพี่เบิ่งแหน่เป็นกล้ามใหญ่ๆโอ้ยปูนาของแท้
ซื้อให้แน่กับปูนาคักๆ
โอ้ยคันมาบางเช้าคือสิเต็มกะละมังเนาะแม่เนาะ
ฮะ
มาบางเช้าคือสิเต็มกะละมังว่ะขนาดมาตอนบ่ายๆก็ยังเหลือบักหลายมีแต่ตัวใหญ่ๆ
หกขีดร้อยเศร้าเด้หำ
โอ้ย
บ่อันแม่แถมให้อยู่เออแม่แถมให้พิเศษตั้งหากลูก
โอ้ยปูป
เอูอ เออ ให้แม่ซะเศร้าบาทนะลูก เอา มีแต่ตัวงาม
อืม กบก็มีกบก็มีเพิ่นเอิ้นบักหอยหยังนี่แม่ค้า บักหอยขี้กระต่ายโลเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ร้อยหนึ่งครับผมบักหอยขี้กระต่าย เฮ้ย ซื้อกิโลกิโลกันนะ หม้องนี้ร้อยต่อร้อยซาว ใส่ขี้แล้วร้อยร้อยต่อร้อยสามสิบเด้อเนาะ ใส่ขี้แล้วมันก็ยังสดอยู่เด้ยายแต้ม
หืม
ใส่ขี้แล้วมันก็ยังสดอยู่เด้ยังบ่ทันตาย แต่ว่าพวกนี้สิสดกว่า ร้อยต่อร้อยซาว
เอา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 ของพี่นางนี่ละ
เอาถุงหนึ่งบ่
โอเค ไปสั่งวางเลยสิ
เอาอยู่บ่ เอาแล้วเนาะ หือ อันใดล่ะฮะ นี่บ่ ร้อยโต ต่อร้อยไอ้ล่ะตัวนี้แหละ ร้อยโตต่อร้อยเก้าสีน้ำแม่ค้าน้อยขายจิโปง ร้อยตัวร้อยยี่สิบบาท
ลอยตัวลอย
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว จิบโปมจิบโปมปลาเฮา ร้อยตัวร้อยยี่สิบบาท แล้วยางออกไปทั้งนอกเมืองก่อนครับคนกำลังมาหลายหลาย คาดว่าคำมาแรงมาในแห้งสีหลายเด้อพี่น้องเด้อ แรงในแห้งสีหลายกว่านี้อีก อ่าครับผมนี่กับผ้าพี่ผ้าน้องเลาะอ้อมตั้งแต่เวทีหมอลำสิ่งริมโขงเขาไปหาซื้อกิโลกิโลในร้านดอกจานอ้อมผ้าส้มสินค้าแนวอยู่แนวกิน แนวขาย ในงานแข่งเรืออำเภอเขมราฐครับตอนนี้ก็อยู่ข้างบนลานดอกจานครับ พูนมือแรงเพิ่นกะสีแมนครับมือแรงเพิ่นกะสีมีเวทีเอ้ยทั้งเวทีเพิ่นกะสีมีนักร้องนักร้องมาให้ความบันเทิงครับผม
แม่น
นะโอ้บรรยากาศดีๆครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
มีซุมื้อ แม่น
เป็นงานแข่งเรือเอาเบิ่งงานแข่งเรือนำกันครับผมเชิญเที่ยวอำเภอเขมราฐครับ